โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการ re-ID แบบเปิดหลายหน้าจอนะครับ จากโปรแกรม LD Player แล้วกันเผื่อใครอยากทำตามนะครับ อันดับแรกให้เราไปโหลดโปรแกรม LD Player นะครับ จาก ใน Google ก็ได้นะครับ เป็น LD Player 9 ก็ได้ แล้วก็ของผมเนี่ยจะทำการดาวน์โหลดในส่วนตัวของ ระบบต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าVPN เนี่ยนะครับ อันนี้คือเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือ VPN ดาวน์โหลดมาให้เสร็จสรรพก่อนจากตัว emu ที่เราจะโคลน นะก็คือตัวนี้ตัวเนี้ย emu นี้ของผมมี 2 อันนี้แล้วใช่ไหม แล้วคราวนี้นะครับก็ให้เรากดออก แล้วให้เราไปโคลนในส่วนตัวของ emu เนี่ย ที่ชื่อว่า LD Player -1 เนี่ยนะครับ ออกมาอีกสักประมาณ ถ้าคอมใครไหวก็เปิด 4 5 6 จอก็ได้ แต่ผมจะเปิดแค่ 4 จอแล้วกันนะครับ ผมจะโคลนมาสัก 4 จอนะครับ นี่ อันนี้คือโคลนนะ โคลนตัวเดิมครับ โอเค ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เราต้องรอโคลนให้มันเสร็จก่อน 100% แล้วเราค่อยโคลนตัวใหม่ ผมจะโคลนมา 4 หน้าจอนะครับ ผมจะโคลนมา 4 หน้าจอ โอเค ผมก็ไปโคลนอีมูใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่คัดลอกนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีในการ ทำให้กดหน้าจอแค่ครั้งเดียว แต่มันออก 4-5 หน้าจอด้วยนะ จะได้กดแค่หน้าจอเดียว แล้วก็ให้มันไหลไปตามนั้นเลยนะครับเผื่อใครอยากดูเนาะว่ามันทำยังไง อันนี้คือผมจะขอเทสแค่ 4 หน้าจอนะ เพราะว่าปกติอ่ะผมเคยเปิดประมาณ 10 กว่าหน้าจอได้อยู่นะคอมผมนะครับ เปิด 10 หน้าจอได้ แต่ว่าถ้า stream ด้วยอ่ะผมเคย re-ID ถังซานประมาณ 9 หน้าจอแล้วก็ stream ไปด้วยกันได้ แต่อันนี้คือเอาแค่มันแบบทดสอบลื่นไหลลื่นไหลก็พอนะ โอเค พอเราดาวน์โหลดในส่วนตัวของโคลนอันเดิมมาหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็เปิดหน้าจอ เปิดมาทุกอันเลยครับ เปิดมาทุกอันเลย เริ่ม ทุกอัน เริ่มทุกอัน แล้วก็มากดที่ตัวนี้นะเห็นไหมเมื่อกี้ผมเปิดไปแล้ว4อันใช่ไหมกดตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะจัดเรียงแบบประมาณนี้ สังเกตไหมมันจะจัดเรียงประมาณนี้ แต่ถ้าเราแบบรู้สึก อึดอัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถตั้งค่าได้นะ จำนวนต่อแถวให้เหลือ2ก็ได้เนี่ยตรงนี้ แล้วก็บันทึกไป ก็กดจัดเรียงนะประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการจัดนะให้มากดตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนแถวเนี่ยให้เป็น2แต่ถ้าใครแบบเปิดหลายๆหน้าจอเนี่ยก็กดให้เป็นแถว4แถว5ก็ว่ากันไปแต่ผมจัดรีแค่4หน้าจอนี้เห็นไหม ประมาณนี้แล้วคราวนี้ให้เราเลือกแบบว่าเอาตัวของหน้าจอที่เราจะเล่นหน้าจอไหนหน้าจอหนึ่งเป็นหลักผมอาจจะเอาหน้าจอตรงนี้เป็นหลักใช่ไหมคราวนี้นะครับให้เรากดไปที่ตัว ตรงนี้ที่มันเขียนว่าเมนูเป็น3ขีดข้างบน ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม3ขีดข้างบนตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าเมนูให้เรากดเนาะ แล้วก็ให้เราไปเลือกตรงที่ แป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนวะ อ๋อผิดขออภัย <laughs> เราต้องกดตรง3ปุ่มตรงนี้ครับถ้าเป็น LD Player กด3ปุ่มตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นะครับกด3ปุ่มตรงนี้เสร็จแล้ว นะให้เราเลือกเป็นตัวนี้ครับ มันคือการ synchro หรือว่าการประสานงานจาก emu ที่เราเปิดมา4หน้าจอนี้ให้เรากดตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยแล้วเขาจะเริ่มนะครับเขาจะเขียนว่าเริ่ม sync ให้เรากดเลือกทั้งหมดหรือเราจะเลือกอันไหนอันนึงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมจะโคลนให้มันเป็น4อันพร้อมกันก็เลือกทั้งหมดไปเลยแล้วก็กดเริ่ม sync ปุ๊บสังเกตว่ามันจะมีตัวข้างบนเนี่ยนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยถ้าเราอยาก stop ก็ให้เรากดตรงนี้ สังเกตถ้าผมกดตัวนี้นะครับมันจะไม่เริ่มอะไรเห็นไหม มันจะไม่เริ่มเห็นไหมนะครับถ้าเรากดเปิดเมื่อไหร่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ถ้าเรากดเปิดการ sync แล้วถ้าสมมุติผมกดตัวเกมหน้าเดียวมันจะมาทุกหน้าจอถ้าผมกดปิดตัวเกมหน้าจอเดียวมันก็จะกดแบบทุกหน้าจอเหมือนกันเห็นไหมประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราเปิดการ sync แล้วใช่ไหมครับให้เราไปเปิด VPN ก่อน กดเปิด VPN ก่อนนะครับให้ไป เลื่อนช้าๆนะเลื่อนช้าๆเดี๋ยวมันหลุดนะ ให้ไปเปิด VPN ของญี่ปุ่นก่อนนะครับ เปิดพร้อมกันเลยประมาณนี้
เฮ้ย จริงเหรอพี่
แล้วก็กดไป VPN เนี่ยครับ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
โอเคเราก็รอไปก่อนครับรอให้เขาโหลดอะไรเสร็จพร้อมกันทำไปพร้อมๆกันนะ อันนี้ก็ไม่รู้โหลดอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราแยกกันทำเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบเสียสมดุล อันนี้ผมว่าแม่งช้าแล้วว่ะ กดออกก็ได้ ถ้าเรากดหน้าจออื่นที่ไม่น่าใช่หน้าจอหลักของเรามันก็จะไม่พาทุกอันไปนะเพราะว่าหน้าจอหลักของผมคืออันนี้ใช่ไหมอันนี้คือผมเป็นแค่หน้าจอซิงค์อ่ะเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้ เรากดกากบาทออกไป ประมาณนี้ แล้วก็ กดเลือกไป ให้มันเข้าหน้านี้เหมือนเพื่อนนะครับให้มันโหลดเสร็จพอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้แม่งอยู่ไกลกันอีก พอดาวน์โหลด 100% แบบนี้เสร็จก็กด Home ครับ แล้วก็ไปเปิดเกม ประมาณนี้เราต้องทำไปทีละ step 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 นะครับ ให้มันแบบว่าสามารถเปิดหลายๆหน้าจอไปพร้อมๆกันถ้าเรากดข้ามไปอันไหนอันนึงเนี่ยมันจะต้องมากลับทำอันใหม่เรื่อยๆไง ผมน่าจะรี4 ID เนี่ยก็จบแล้วตั้งแต่แรกนะ ผมแนะนำว่าให้กดของ Great ID จากหน้าจออื่นก่อนนะเพราะว่าบางทีถ้าเรากดหน้าจอ Great ID พร้อมกันแม่งนับว่าเป็นแบบบางเกมอ่ะมันจะนับว่าเป็นแบบอีมูเดียวกัน เราก็กดไปทีละอันก่อนก็ได้ ประมาณนี้
そしてビラニスカビラニスカビ。
โอ้ แสดงว่า เกมเนี้ยมันนับอันนี้จริงๆด้วยครับมันนับว่าแสดงว่ามันห้ามโคลนอีมู แสดงว่าเกมนี้ห้ามโคลนอีมูเดิมครับก็คือมันจะมีบางเกมที่ติดปัญหานี้เหมือนกันนะก็คือถ้าสมมุติผมลงอีมูนี้ไว้ตรงแบบว่าเครื่องนี้แล้วผมก๊อปจากอีมูนี้มาเนี่ย ใช่ไหมก๊อปจากอีโมนี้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 อะไรอย่างเงี้ยเมื่อเรากดเริ่มเกมมันจะนับว่าเป็นเครื่องเดียวกันแสดงว่าเราต้องไล่ลบครับลบอันเก่าออก ลบตัวนี้ออกยืนยัน ลบตัวนี้ออก แล้วก็ลบตัวนี้ออก แล้วก็ทำการสร้างอีมูใหม่เลย คือเราต้องสร้างอีมูใหม่เลยครับ สร้างอีมูใหม่ขึ้นมาเลย นะสร้างอีมูใหม่ให้มันเป็น LD Android 9 64 บิตเนี้ยก็คือสร้างมาเลย สร้างมาอีก 2-3 อันนะครับอย่างเงี้ย นี่ประมาณนี้ สร้าง โอเคประมาณนี้ แสดงว่าก็ถือว่าเป็นข้อความรู้แล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยเปิดใหม่ทุกอันนะครับ เปิดใหม่แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ทุกอันอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ทำดาวน์โหลดทุกอย่างใหม่หมดเลย ใส่อีเมลอะไรก็คือใหม่หมดเลยนะครับ ต้องสร้างแล้วก็โคลนใหม่ทีเดียว เดี๋ยวก็ รอครับแป๊บหนึ่งนะ ผมหาอีเมลก่อน อันนี้ก็คือต้อง sync ใหม่นะครับ ต้อง sync ใหม่ อุ้ยชิบหายละ โอเค แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เป็นอีเมลของเรานะครับ ผมหาอีเมลก่อนแป๊บหนึ่งนะ อันไหนวะ โอเคเจอแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะ ใส่อีเมลก่อนครับ โอเค ก็ถ้าเราใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาหน้าประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้คือเราใส่อีเมลอะไรเสร็จหมดแล้ว แล้วก็แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดทุกอย่างใหม่เหมือนกันหมดเลยก็คือ VPN นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า VPN vpn.lat ตรงนี้ครับ ทำไมตัวนี้ไม่มาด้วยวะ vpn .lat ประมาณนี้แล้วเราก็กดติดตั้งไปครับ เดี๋ยวรอให้มันทำเสร็จอีกโปรแกรมหนึ่งก่อนนะ ทำไมมันช้าวะ เล่นของญี่ปุ่นครับ ตอนนี้จะมาเล่นของญี่ปุ่นนะ ติดตั้ง อันอื่นเสร็จหมดแล้วรอแต่ของอันนี้นะ ตอนนี้ ผมอยากทำทุกอย่างให้มันพร้อมกันไง จะได้แบบไปทีละ step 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 เลย ทำไมมันช้าวะ โอเค แล้วก็กดเปิดไปเลยครับ พร้อมกัน แล้วก็เลื่อนหา VPN ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือผมจะดาวน์โหลดตัวเกมจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม ก็กดไปครับ ฟังโฆษณาไป
เลือก Move ไปข้างหน้า
โอเค
ชีวิตที่ผมเลือก เลือก Move ไปข้างหน้า Move ไปข้าง
แล้วก็กดเปิดครับ ต้องการตกลง ให้มันดาวน์โหลดเสร็จแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คราวนี้ให้เรากดไปที่หน้า Home แล้วก็เข้าไปที่ Google Play เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันต้องออกจาก Google Play ก่อนแป๊บนึง What โอเคเข้า Google Play เป็นของญี่ปุ่นไหมนี่ แป๊บนึงนะ อันข้างบนเป็นอันข้างล่างไม่เป็น What the โอเคเป็นอยู่ เป็นทุกอันนะครับ เป็นทุกอัน คราวนี้ให้เราไปก๊อปชื่อไอ้พวก Black Clover มาใส่ก็ได้ครับ Black Clover พิมพ์คำว่า Black Clover ก็ได้ Black Clover Mobile ขึ้นไหม ลองดูดิ ขึ้น อันข้างล่างขึ้นนะ ขึ้นครับ เอ้า อะไรวะ อันนี้ไม่ไปกับเพื่อนตลอดเลย เอ้า อะไร ทำไมมันไม่ขึ้นไปกับเพื่อน เอ๊ะทำไมอีมูนี้มีปัญหา เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องพิมพ์ทีละตัว อีมูอื่นมันไปหมดแล้วอะเนี่ย อีมูอื่นมันไปหมดแล้ว เอ้า ให้เรากดติดตั้งครับ แล้วก็รอให้เขานับตัวเลขที่มันแบบว่าขึ้น 0% อย่างเงี้ย แล้วให้เรากดกลับไปปิด VPN อีกรอบนึง เนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ย 0% เห็นไหม สังเกตว่ามันจะช้ามากครับ ช้ามาก ให้เรากดกลับไปที่ VPN แล้วกลับไปปิดครับ ปิดตัวนี้เลย พอปิดเสร็จปุ๊บก็ ไปตัวของหน้าตัวนี้ลองดู มันก็จะเร็วเหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมครับเร็วมาก ถ้าเราไปปิด VPN แล้วเร็วมาก วันเกิดใส่อะไรครับใส่ตามที่เขาเขียนบอกเลยครับ199206ครับ พอเราเข้ามาตัวนี้แล้วใช่ไหมครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้กลับไปหน้า Home ครับแล้วก็เข้าไป VPN เหมือนเดิม แล้วก็ไปเปิด VPN กลับคืนมาเหมือนเดิมนะ แล้วเราค่อยเข้าเกมอีกรอบนึง เพราะว่าก่อนที่เขาจะให้เราดาวน์โหลด patch อ่ะมันต้องบังคับเปิด VPN อันนี้น่าจะเปิดได้เหมือนกันแล้วผมคิดว่า แล้วก็กดเข้าเกมครับ แล้วก็ดาวน์โหลด patch ใหม่ทำใหม่เหมือนทุกอย่างเลยนะ
ヴィラニスカミン。ヴィラニスカミン。ヴィラニスカミン。
พอมันเป็นแบบนี้เราก็ไปกด Login Grade ครับแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็เหมือนเดิมครับให้มันขึ้นเป็นตัวนี้นะครับให้มันขึ้นเป็นแบบว่าเฮ้ยดาวน์โหลด 0.01 อะไรเงี้ยสังเกตมันจะช้ามากใช่ไหม แล้วให้เรากด ออกเข้าไปเปิด VPN ใหม่ครับ กดกลับไปที่ VPN แล้วก็ไปปิด VPN ครับ หรือไม่ก็กากบาทออกมันเลยก็ได้ ไปปิด VPN ใหม่ มันอาจจะดูเป็นการทำซ้ำแบบดูแบบน่ารำคาญแต่แบบเอาตรงๆคือมันก็ได้ผลนะ เสร็จยัง ออกแม่ง ง่ายๆครับกดออกแม่งเลย กดกากบาทออกเลย แล้วก็เข้าไปที่เกมเหมือนเดิมครับ สังเกตครับดาวน์โหลดทีละ 1% 2% เห็นไหม มันจะดาวน์โหลดเร็วขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็ให้เราทำอย่างเงี้ย อันนี้คือวิธีการเปิดหลายจอ เพราะว่าเมื่อกี้เราลองโคลนอันเก่าที่เราเคยลงเกมไว้แล้วอ่ะ มาเปิดมันไม่ได้นะครับ อันนี้คือไม่ต้องไปกดมันนะ เราลองโคลนอันเก่าที่แบบเราเคยใช้แล้วอ่ะ มันมาไม่ได้ แต่ว่าครั้งนี้เราต้องสร้างอีมูใหม่เลย แล้วก็มีการลงในส่วนตัวของไอ อีเมล แล้วก็ดาวน์โหลด VPN นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวเกมมาใหม่หมดเลย มันถึงสามารถรีเซ็ตตัวเกม แล้วก็รี ID ได้หลาย ๆ จอ ประมาณนี้ละกัน อันนี้คือวิธีในการรี ID หลาย ๆ จอนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เริ่มใหม่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้คือวิธีรีหลายหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมรอทำอันนี้เสร็จแล้วก็รอเข้าไป ในเกมแล้วกันว่ามันจะทำได้ไหมเนาะ อันนี้คือเราไม่ต้องไปกดมันนะ ปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวให้มันโหลดเสร็จ 100% เราค่อยไปกดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ผมมีหัวหน้าหน่วยแสงกับแอสตานักเรียนและผู้หญิงหัวส้มนักเรียนควรเก็บดีไหมครับ โอ้ผมว่าควรเก็บนะ ผมว่าควรเก็บนะ อันนี้ก็คือให้เรากดไปเลยก็ได้ อันนี้คือดาวน์โหลดเสร็จเหมือนกันแล้วเราก็กากบาทออกครับ
ヴィラニスカ
กากบาทออกเลย แล้วก็เข้าเกมใหม่ครับ เดี๋ยว มันจะให้ดาวน์โหลดเพิ่มนะ เนี่ยเราก็กดกากบาทแล้วก็ดาวน์โหลดเพิ่มครับ ครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องต่อ VPN ก็ได้นะ มันให้เราดาวน์โหลด 0.2 MB นะ แล้วก็กดไปครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะ ให้เรากดข้ามปะ ไม่มี ออกแม่ง แล้วก็กดเข้าใหม่อีกรอบนึง มันจะให้เรากดข้ามแอนิเมชัน เดี๋ยวคราวนี้ผมเปิดอีมูเก่าด้วยเลยแล้วกันจะได้รีสีหน้าจอได้ พรึบนะครับ พอเป็นแบบนี้นะให้เรากดตัวนี้ครับให้เรากดข้ามแอนิเมชัน อันนี้คือก็สามารถรีได้แล้ว และหลายคนถามว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยเราต้องใส่อะไรนะครับพิมพ์ตัวเลขตามเขาเลย199206นะครับพิมพ์ตามนี้เลย อันนี้เดี๋ยวผมขอตั้ง ตัวนี้เป็นเครื่องแม่แล้วกัน ตึ๊ด ตึ๊ด แล้วก็อันนี้นะครับอย่างที่บอก199206นะครับ ก็กดไปเลย ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน199206เดี๋ยวรอมันเข้าพร้อมกันครับ ผมขอปิดเสียงแล้วกันผมรำคาญ ปิดเสียงอีก3ตัว ประมาณนี้เรากดไปเลยเห็นไหมเนี่ยพอเราตั้งค่าให้มันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะมันจะกดทุกอย่างพร้อมกันเลยครับ เราอาจจะตรงนี้ เราต้องเดินไปคุยกับ Black Clover ทุกอันจึ๊บแล้วเราก็กด พอเป็นแบบนี้ก็ทำทีละขั้นตอนเหมือนเดิมครับเห็นไหมเราสามารถรีสีหน้าจอแล้วใครมีคอมแรงๆก็เปิด10หน้าจอก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือวิธีเปิดหลายหน้าจอจะได้หายามิชุดนักเรียนก็ได้ง่ายๆหน่อยนะ